รบชนะโดยที่ไม่ต้องรบ ถือว่าเป็นรบเป็นยุทธวิธีที่ดีที่สุด
อืม
เปิดบทแรกมาหนังสือบทแรก
หนังสือบทแรก
เป็นเรื่องของต้นราชวงศ์
ครับ
สมัยสุโขทัยนะแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยราชวงศ์อู่ทองเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิเลยนะ อันนี้คือเข้ามาเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิแล้วที่ถามไปว่าอยุธยาเนี่ย เดิมทีเนี่ยมันมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามีคนอพยพแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานที่นี่
อืมอืม
นะ ใครรู้คำตอบเนี่ยลองคอมเมนต์มาหน่อย
อืม
นะแต่ของอาณาจักรอยุธยาเนี่ย
อืม
นะฮะ เขาได้เปลี่ยนผ่านอำนาจกันเปลี่ยนผ่านกษัตริย์เปลี่ยนผ่านพระมหากษัตริย์กันเนี่ย
อืม อืม
นะมาถึง34พระองค์
34พระองค์ห้าราชวงศ์
ใช่
อ่า
นะครับนะพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ใช่34พระองค์มีแค่33พระองค์เท่านั้น
33เหรอ
เพราะว่าตัดใครออกไปรู้ไหมคุณ
แต่ใคร
ขุนวรวงศาธิราช
อืม
มาเข้าเรื่องครั้งแรกเลยดีกว่าที่มีการสถาปนากรุงศรีอยุธยา
เออ
นะแล้วก็ กษัตริย์องค์แรก
อืม
สู่กษัตริย์องค์ที่สอง คุณหลวงพ่อง่วนะครับยึดอำนาจจาก
อืม
พระราเมศวร
พระราเมศวร
นะเมื่อพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับได้เข้ามาตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นเนี่ยอย่างที่รู้กันแล้วนะฮะในปีพ.ศ.
อืม ครับ
1893นะครับก็แต่งตั้งขุนหลวงพ่อง่วนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของ
พอง่วง เออ
พระมเหสีของพระองค์เองนั่นแหละ
อืม
นะแล้วก็พระองค์เนี่ยทรงเรียกพระเชษฐา
อืม
นะเรียกว่าเป็นพี่เลยเป็น
พระเชษฐาคือพี่เหรอ
พี่
เออ
ไม่มีก็จริงๆแล้วเนี่ยไปตี ยึดมาจริงแต่ไอเมืองเหล่านั้นเนี่ยมันยังไม่ได้สวามิภักดิ์แบบจริงใจ
อืม
มันแค่แพ้ศึกแค่แพ้สงครามมันก็ส่งเครื่องบรรณาการมาให้โจโฉเนี่ยก็เลยตอบลูกไปว่า
อือฮะ
ก็ต้องปกครองให้มันไม่สามัคคีกัน ให้มันไม่รักกันแต่การแข่งขันอย่างเข้มจ้นเลยเนี่ย
เข้มข้นเฮ้ยเกือบเมอ
นะครับของสองราชตระกูล
เออ
ระหว่าง
ระหว่างอะไร
นานดินะ
ไหนอ่ะ เนี่ยคุณไม่เล่น <laughs> เนี่ยนี่คือนิสัยหยก
<laughs>
นี่แหละพอผมเมอปุ๊บเนี่ย
สองตระกูลเนี่ยเขาแข่งขันกันเนี่ยก็คือละโวอู่ทองกับสุพรรณภูมิ
ครับ อืม
เขียนในปี 1913 พ.ศ.
ครับ
1913 รบชนะโดยที่ไม่ต้องรบ ถือว่าเป็นรบเป็นยุทธวิธีที่ดีที่สุด
อืม
คุณเข้าใจไหม คือการสู้รบเนี่ยมันมีหลายยุทธวิธีนะแต่ยุทธวิธีหนึ่งคือรบด้วยการทูต
เออ
นะรบโดยที่ไม่ต้องรบ
เออ
เนี่ยคือประสบความสำเร็จที่สุดละ
จะลบเลย
ก็เจรจากันไง ก็ไม่ต้องใช้กำลังไงไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ
คุณลบพูด
อ้าว
อ่ะ
EP ที่ไหน
สอง
EP ที่2เปิดบทแรกมาหนังสือบทแรก
หนังสือบทแรก
เป็นเรื่องของต้นราชวงศ์
ครับ
สมัยสุโขทัยนะแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยราชวงศ์อู่ทองเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิเลยนะ
อืม อืม
อันนี้คือเข้ามาเป็นราชวงศ์สุพรรณภูมิแล้วอ้าวจบกันแล้วนะกับเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับ
ครับ นะ
ให้ อาริยะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อคุณแล้วนะ
ทำไม
อาริยะเนี่ย
ทำไมต้องมีชื่อผมเข้าไปด้วย
โอ้โหพวกนี้คือชีวิตดีดี
ดีตรงไหน
ดีดี แล้วเดี๋ยว EP หน้า
ครับ
น่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านในยุคของใคร นะนี่มายุคหลวงพ่อง่วนะ
ผมว่า
พระอะไรนะเมื่อกี้ลืมชื่อ
พระราเมศวร
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
พระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง นะชื่ออย่างเป็นทางการ
EP ต่อไป
EP ต่อไป
จะเป็นเรื่องอะไร
ครับ
ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้ง